สบายดีสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
หมดเนาะ
เอฟ ซี สุขุมสุขคนเนาะ
ไปอีกนะ
มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ไม่เอา
มีแขกมาเยี่ยมบ้านเนาะมื้อนี้ มาถาเบิ่งว่าแม่นผู้ใด มาแต่ไทยพุ่นแหละพี่น้องเพิ่นมา ถึงหรือว่าปีหนึ่ง บ่ได้มานะพี่น้อง
ไม่ได้มาแต่เฮิงเลยเนาะ
เออ มาแต่ข้าว เออมาแต่ช่วงแรกเนาะเฮาปลูกผักเนาะ
เออบ่จืด
พี่บุตรพี่น้องเอ้ยพี่บุตรพี่อาร์มบอกเลยใช่ เดี๋ยวมื้อนี้
พ่ออยู่
ทีมงานกำลังสิเฮ็ดแนวกินสู่เพิ่นกินเนาะพี่น้องกำลังมาหอด
อาสิเด้อ
จะมาแกบ่แม่
กำลังมาหอดโอ้
เอามาแต่
ได้ยังน้อครับ
จะกินเรือ
แนวกินเรือ
เสียบเสียบมาอุ่น
สิเอาโอ้เอามาเอามา
เดี๋ยวมาอุ่น
กินหมู
ปะโถ
ยังดังไฟอยู่ป้าไม่ได้
ปีกหมู
ทอดปลากับทอด
จักหน่อยจักหน่อยเดี๋ยวสิตำหมักแตงสู่กิน ได้พี่น้องพี่อามสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
ว้า เดี๋ยว
สวัสดีเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเฮาเฮากับท่านได้กินข้าวคือกันพี่น้องเลย เดี๋ยวกินพร้อมกันกับเพิ่นอุ่นท้องก่อน
มาได้สิมาโซซีมือถอดไข่ให้กิน
เอาเอาไป
เมนูทอดไข่
ก็ห้องมันขาดหรอวะ เป็นบอกกูเรียก
ทางนั้นอันกำลังเสือดเป็ดอยู่พี่น้องเลย
เพื่อสินัง ข่อยหอนเด้บาดนี้
เป็นยางเลย หอนเนาะ
เอ้ยมาแล้ว
เออเดี๋ยวไข่มาแล้ว
หาย
โอ้ยอันนี้ปลาเค็มจะอาบน้ำไข่
อันนี้ปลาเค็มป่ะ อันนี้ปลาเค็มไม่ใช่ปลาแห้ง
ปลาเค็มค่ะ ดูเห็นขา
จ้าถอดไข่แล้วบ้านน้อย
คนคนถือกล่องก็บอกผัก ผักแน่
หากว่าได้ไหมอยู่พี่
โอ้
เอาซอยเบิ้ง
นี่ไก่แล้วแล้วล่ะครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็สิทอดปลาแห้งสู่เพิ่นกินซะ ปลาดุกเนาะกำลังหมาดๆอีแม่ตากปลาดุกเมืองบ้านนี่ ย่างปลาดุกนะ <laughs> คนหลายเนาะเบิ่งงานสุดท้ายเบิ่งก่อนทีมงาน
สรุป
นี
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสะดวกส่บาย
สละ
น้องปลาก็มาได้เด้อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีจ้า
สบายดีเด้อพี่น้อง
ตอนรับแขกมื้อนี้
พี่วุฒิพี่อาร์มมาหลินน้ำ
พี่บุตรพี่อาร์ม
ใช้มันอยู่
น้องปอน้องอัน
หมักขลุกขลุก
นี่
เที่ยว
น้องบีม
มึงไปนั่งขาแป๊บนึง
ก็จะเช็ดเลือดแปลงน้ำเนาะพี่น้อง เลือดแปลงเป็ดเลยกะ น่าจะกินตอนแรกพุ่นแหละเลือดแปลงเป็ดเพราะว่ามันเฮ็ดยากเติบอยู่
ตามสีแล้ว
สามสิแล้ว
ตามสีได้คั่ว
สาวตีบพี่น้อง
ตามที่ในครัว
มา เดี๋ยวหาสิทอดไข่ก่อน
พี่มันยืนอยู่ อย่างมามันมัน
มาสิกินเป็ดบ่
บ่อยากว่ามันขาไป
กินดิ
เทียมก็บ่ใส่ทอดไข่อีก
ฮะ
ขาด
อะไรสิใส่คือกัน
น้ำมัน
สิใส่น้ำมันเอาครับถือ
มาพี่ด้วย
เอออันถือซะ
ถือว่าเป็นซื้อมึงมาซื้อมึง
ทอดไข่กินน้ำได้พี่น้องบ่น่าท่านกินข้าวคือกัน
ตามจะได้กินเป็ดอยากเขียคิ้วเนาะ
อืมเพิ่นขี่รถมาเมื่อยๆเพิ่นกินอันนั้นเพอมาเดี๋ยวแต่ว่า
มาอยู่ท้อง
กินเพอบ่อยู่ท้องหรอกต้องได้กินฝีมือว่าน้อยพี่แหละทอดไข่เนาะใส่แต่อันนั้นแป้งนัวกับน้ำปลาพอบ่ใส่หยังอีกวะ
ข้างนอกอ่ะ
รสดี
รสดีนำบ่
ใส่สมัครกระแสบแล้วใส่สมัครกระแสบแล้ว
ก็บันไดนะถอดไข่ไข่ข้าวตำมันเสีย
เนาะได้แล้ว
ไข่ก็บ่ติดเนาะ
มันหนามันได้สุดเลย
มันบ่มีแนวอ่อยนะ
เปิดมากแค่เครื่องไว้เนาะ
สร้างเป็นพาหมอกูไปโรงพยาบาล
มันหมอเสียมันติดปะปะ
ที่หมู่บ้านมันก็อะไรอยู่นะ
เอามันติดเอาติดเอาไปอุ่นเลยเหรอเอาติดใส่ไม่เห็นเลย
เอาเลย
อ้าวทอดไข่กับตะเกียบมากระเทียมเนาะ
เทียมก่อนนะกูจะใส่กระเทียมก่อนที่กันแล้วก็
บ่จักคือกัน <laughs>
มันหอม
จะสั่นแล้วพี่หอม
โอ้
กูเห็นก็เอาน้ำมันลงก่อนกับผักเทียมกัน
บ่เคยเห็นอันนี้นะอ่ะ
บางคนเขาก็ปรุงอยู่แล้วกัน
เออ
ใส่ใส่นี่
เอาน้ำมันใส่โดด
ใส่ตัวนี้เนาะโว้
อันเป็นแผ่นเด้อ
ว้ามันเดิมเลยนะนี่
เฮ็ดให้มันอ่านดี
สาเหตุมันขาดบ่มีแผ่น
เห็นงามบ่
ย่อขึ้นให้มันบ่แบบว่า
ย่อบ่ย่อบ่
บ่แม่น
จังซี่วะ
เออให้มันนั่นเออสุกแล้วน้อยสินะ
อะไรมันก็งามเลยแหละเนาะมันเดิมสิงามเลยแหละนี่
มันสิติดหมอเฮ็ดให้มันนั่น
เออ
สวนมันดุ
อันนี้นี่นะน้อยสีเออนี่ถ้ามันแบบมันลงมาดูมันจะสีมันจะสีบาน
เออ
นี
หอมเนาะ
่
เดี๋ยวนะพี่น้องเอ้ย
อ่ะเก็บเอง สูตรมา
ปิดเลยปิดเลยตอนแรกก็ต้อง
ทอดไข่พี่น้องช่วงเที่ยงเนาะ
ขยะเนาะปลา
โอ้เอ้ยจ้อยก็บ่อยู่อีกเนาะ
ปลา เสียบเลยปลา
ไปไหนอีกบ่มื้อนี้
อืม
ว่าสิไปเด็ดน้ำเราอยู่มื้อนี้
เมื่อนานมาก็ไปแกงทำไมกิน
มื้อหน้าเนาะ
นะให้กันไป
ไปเด่นกับเอ้ยจ้อยก่อน
พอดีมาพออีปลานำกัน การ
ไปหาเห็ดแกงหน่อไม้เห็ดแนวกินอยู่พุ่นเนาะ
ตีเครื่องอยู่บ้านที่บริไป
สิใส่อันนั้นใส่เบ็ดได้บ่เอาเบ็ดไปใส่
ปลาลายในแถว
เสียบเขียดเนาะ ในหน้าเจ้าคำว่าปลามันได้
ได้
ปลาหน่อย
แค่บายบาย
โอ้
โอ้เมื่อสิ
<laughs>
เซฟกระทะเด็ก
อยากเห็นกูกูเห็นจังไรมึงเนี่ย
โอ้ย ต้องเปลี่ยนแบบพ่อแล้วมันสิไหมฮะ
เอา
ใหม่ใช่ปะ
เอาให้มันอันนี้
พอดีพอดีมันกรอบๆเนาะ
ให้มันกรอบ
เออให้มันกรอบ
ไอ้แห้งเจ้าเหรอ
บางคนก็บ่มากรอบบางคน
เสือกูน้อยๆมันไหมนะมันเบิดนะ
ๆได้ไหม
พอดีเลยฮะน้ำมันมัน
บ่ใหม่นะ
ปีดอีกวันหนึ่งอะไรเหมือนสีเบอร์
เหมือน เหมือนนั่นอีสานก็
เสียบ
เออตายแล้วป่ะนี่เปลี่ยนบัตรที่สองมาได้ไหมพอไหนเนาะ
ก็ได้
พอแล้วมัน
เดี๋ยวมันสีขาว
โอ้ยังอยู่ยังอยู่
พี่แก๊ป
มีควันเนาะ
ไอ้ปลาไทยมึง มันคือปลาควัน
ข้างในมันยังอันนี้
เอาใหม่ใส่ ไม่รู้สักที
ใช่เห็นยังไหมหัน
โอเค
โอ้ยเอามึงสิรังต้มมันนะบ่
เออ
เอาไปรังอยู่ผู้
ล้างเงี้ยหนอก
เออเอาเตาตัวนั้น
เดี๋ยวเราถอดไข่เฮา พี่น้อง
แต่มันจังโหดบ้าอีก
นะเอา
เอาบัวจานไม่ใส่
ป้าไปหันแล้ว
แค่นี้จาน
เอาข้างไปรังอยู่หันใหม่นะ
เออ
เอาออกมาด่าใหม่ทำไม ค่อยเนี่ย
อืม
ผับมันออกยังไม่รู้หน่อยอ่ะ
เอาเห็นมันแบบเป็นแผ่นเด
โอ้ยมันมีแฟนเอาเฮ็ดก็เฮ็ด
้ โอ้ไผ่ถอดนี่ก็คือว่า เก็บแบบมันงาม
ขวด ขวดนี่ป่า
สาวปลาโอดพี่น้อง
อูดยุ่ง
อุดโยงก่อนโยงลายแล้ววะส่วน โอเค มาทุกคน ตอนนี้เอาสิ ตับหมักแตงก่อนพี่น้องเลย
จุ่มน้ำเอาน้ำเนาะ
จุ่มน้ำเอา เอาสากมันใหญ่บดมาลูก พอเป็นสากมัน โอ้จูหันหอดเด้อนี่บ่หอดเป็นไร
มา
กระจุกนี่หอด
ตำแตงครับพี่น้อง กินกับทอดไข่ แล้วก็ทอดปลาเนี่ยพี่น้องเลย
เอ๊ะ ตังตัง
บ่มาไก่มันจะของใส่
ตัง ตัง ไปกินกัน
สายป่านสบายดีป่ะลุงเบิ้ง
ไปเรียน
สบายดีบ่ลูก
บ่ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
ไปสบายบางอย่างเนี่ยไป แต่ไม่พูดไปเห็ดเบียก
เออยังบ่ได้เข้ายามตอนแรกเนาะ
โดย บ่ได้เขาสองสามเขาเดียว แม่พูดไปเห็ดเบียกนะแม่เนาะก็
ปาโถ
ยำนางรม
เลยเวลาเขาสอง
หอยนางรม
แมน
เฮ็ดจะได้กิน
ย่ำสิ
ย่ำ
สดๆเลย
ใส่น้ำปลาอีกจักหน่อยซะ
เนาะบ่อยู่จ้ะ
พี่น้อง
เนาะไปใส่
เฮ้ยใครซุปแล้ว
อาจจะไม่ยำนางรม
พี่อามเพิ่นได้หอยนางรมมาเนาะ
ไปกินตัว แม่
ซื้อมาแต่แมคโครเบอร์ลินพี่น้อง
ใครซุปแล้วก็เอาไปกิน้นะ
โอ แพงบ่
กระปุกละ
ผม
เท่าไหร่วะ
ไข่
คันกินนี่ ขี้แตกบ่จักหมดเลย <laughs> ท้องบ่ดีนี่
หมดแหละ
ท้องบ่ดีบ่กินแน่เนาะ
คันคนท้องบ่ดีบ่แนะนำ
ท้องบ่ดีอยู่ตอนนี้นะ อยากอยู่
อยู่ในหามือ เข้ามาวันที่สิบสี่มื้อนี้สิบ สิบหก ผ่านมาสามมื้อสองมื้อ
โอ้
คันคนท้องบ่ดีก็เอาไอ้ก่อน
อืม
เป็นจังได ได้แล้วบ่
คือเผ็ดแต่ว่าใส่หมกพริกหาหมาก
หามากับเพชรเห็นได้เฮ้ย
แซ่บได้ เทียบเบิ่งอัน เห็นว่าจักเนาะ
เลยเลย ทำแตง เป็ดใส่จาน
หรือว่าใส่นี่วะ
ใส่นี่แหละ ตักง่ายกว่า
เสร็จแล้วทุกคน ตำแตงครับ
แล้วได้ได้นี่ แล้วแล้วก็เอาไปกิน ได้นี่กินแต่
ใส่จาน
จานใส่
เผ็ดคักเออดีหมักพริกอัน เดี๋ยวอะไรไป เอาออกไป ไปทุกคนจะน้อยเฮา ออกไปกินข้าวเนาะเดี๋ยวไปสัมผัส พี่บุตรก่อน
สัมผัสรสชาติวะ
<laughs> สัมผัสถามข่าวถามข่าวนี่แหละบ่ได้บ่ได้เห็นกันดนเนาะ
เอ อ ประมาณ สี่ห้าเดือนเนาะ
สี่ห้าเดือนแต่ข้าวนาเละของผู้
แม่น
แต่ข้าวปลูกผักผู้
ไปข้าวย่างขามสะพาน
มามาแล้วมาแล้ว
นั่น
เดี๋ยวเลยได้
ก็ก็บอกว่า
อิหยังเอาเพื่อนไปบ่
กำลังเบาพืชบางอย่างนี่
สวัสดีครับ
นี่เลยพี่น้องพี่บุตรเนาะเพิ่นมาเด่นน้ำพี่น้องเอ้ยมือนี่
ครับผม
มามาจากมือครับเนี่ย
มา
ทิศหนึ่ง <laughs> ทิศหนึ่งว่าไรเนาะ
คันอาทิตย์หนึ่งนี่ไม่เป็นไม่เป็นเคยเลยเลย
มาเป็นเคย
เออเราเป็นเคยเล่าแล้วคันคันมาโดนบ่โดน
เพิ่นเที่ยวซ้อมหรอกพี่น้องไอ้สองคนเพิ่นนี่
อยู่เป็นเดือนก็ได้ เอ
เที่ยวคันหนึ่งอะยอกมายอกมาบางที่มากก็บ่บอกอีกได้เพิ่นไปไปเซ่อะนะ
อ
มากินเบียร์
แมน
มากินเบียร์ลาวซื่อๆ
กินเบียร์ซื่อๆบ่มีหยัง
ขยันเพิ่นมักเพิ่นมักสาวอันลาวแท้ๆพี่น้องเอ้ย
อีหลี
ไปตอนนี้แล้วแล้วเนาะของกินเฮา เดี๋ยวเฮาไปเด่นอยู่ศาลาพุ่นแหละจักหน่อย
ซิมเบิ่งซิมเบิ่งก่อน
ตัวนี้ว่าสิอุ่นจักสิอุ่นจังไดเนี่ย
แม่นหอมเปรย์มีบ่
โอเคละพอละ
ไอ้อยู่คันหมากก่อน
มาทุกคนตอนนี้พี่บุตรเพิ่นว่าสิ ปิดยอดกฐินก่อนบ่มียอดงามปานใด <laughs> ช่วงนี้
แสดงว่าเก็บดู
หืมบ่ได้เก็บซ้ำนะ
คือจะเป็นมันคือจะเป็นอันนี้เนาะคือจะเป็นหน่วยเนาะ
มัน แม่นมันมีแต่เป็นหน่วย
เป็นดอกเนาะ
ว่าสิเอาไปกินกับหอยนางรมพี่น้องเอ้ย ยำหอยนางรม
แม่นครับ
ยำหอยนางรมครับ ขี่รถมาแต่พุ่นจักชั่วโมงถึงบ่สองชั่วโมง
ประมาณ
มาแต่บ้านพี่
มาแต่บ้านบ่ มาแต่บ้านฮอดด่านก็ชั่วโมงประมาณชั่วโมงครึ่ง
โอ้
ออกจากด่านมานี่ก็ประมาณ ชั่วโมง โอ้มันสิสองชั่วโมงบ่มันเสียเวลาแบบว่า
จำพาสปอร์ตหยังเนาะ
แม่น
ประมาณสองชั่วโมงพี่น้องเอ้ยอยู่ใกล้ๆกันนึงเนาะ
ใกล้ๆครับแต่ว่ามันก็
เพิ่นอยู่อุบลนี่แหละ
ขั้นตอนมันหลายอย่างเนาะกว่าสิมาได้ มีแต่หมาก
ได้แล้ว
เอาใส่รวมเลยเนาะ
แม่นนี่เด้นี่ยอดนี่งามอยู่ดีครับนี่ อันนี้สองยอดอยู่เทิงพุ่น อันนี้ เออ กินกับหอยนางรมครับ
ใส่ดอกมันเลยล่ะ
พอดีแล้วสิพาไปใส่ตุ่มกบ
ไปพาไปใส่ก็ไปเบิดมื้อ
ไปบ่ พาพี่บุตรไปใส่ตุ่มกบก่อนพี่น้องใส่เบ็ดนำเนาะ
เห็นบ่ข้อยพาเจ้าไปหาปลาได้ปลานิล
เออ <laughs> คิดฮอดตอนนั้นอยู่ แต่ข้าวนะไปอั่น อยู่บ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยพาไปใส่ตุ่มเอ้ย เขาเอิ้นหยังว่าลอบบ่
แม่น
ใส่ลอบเอาปลานิลอยู่หนองตัวเอง
เจ้าจะถามเจ้าถามมาข่อยว่า เอาไปใส่ไว้บ่ให้ ให้แบบว่าอิหยังเขาเอิ้นว่า
ให้หยัง
ให้เจ้าไปเบิ่งกันนะหมายหมายถึงว่าเอาปลาไปจับปลาไปใส่ไว้บ่
เออไปยัดไว้ <laughs> นึกว่าเอาปลาไปปล่อยใช่แล้วก็พากันไปเบิ่งเนาะไปยาม
ปลานิลเขาเนาะ
<laughs> วิ่งปลานิลหลายแล้วเดี๋ยวนี้ก็ยังหลายอยู่บ่
เดี๋ยวนี้ก็หลายคือกัน
บ่มีคนกินน่ะ
แม่น
ปลาข่อก็มีบ่
ปลาค่อก็มี
บ่ได้พยายามเฮิงเลยเด้พี่น้องเอ้ยสองปีสามปี
เขาจะ
อ๋อถุงอันนี้ไงเนี่ย
แล้วบ่จัก บ่ได้ไปเด่นนำเพิ่น
ถุงสีสีฟ้า
โอ้บรรยากาศ ห่อนคักพี่น้องเอ้ย เอาหยัง น้ำแก้ว
กิน เดือน
มาทุกคน
เดือนยังไง
นะเขามาปะ
เติมแล้วพี่น้องเอ้ย
น้ำถ่วมเฮาเดือนเก่าบ่
เออมันก็สิหลาย
ตอนนี้
โอ้ยหมูเดินเก่าแล้ว
หลายมาจาก
<laughs> มันเสียบยากนะยาก
อีหยัง อีหยังเดือน
บูม
เติบเลย
เก่าวางเฮาเฮ็ดไถนาเอาบ่ทันได้ออก
อืม
เนาะ
มันก็สิหลายมาจากทั้งฝุ่นแล้วทั้งไทยทั้ง
มันเสียบเนี้ย
เสียบรถ
ลาว
เสียบ
แต่ว่ามันเสียบ
ปิดไฟก่อน
มันเสียบยากเลย
บรรยากาศนะครับ อันนี้พี่ซื้อยังครับเนี่ย
เออปิด เออ
ชื่อหน่อยครับ
พี่หนุ่ยเนาะ
พี่หน่อย
มาครั้งแรกแล้วนี่มาบ้านเพิ่น
มาครั้งแรกมามาแถวนี้ครั้งแรก
บุ้ม
มาแถวนี้ครั้งแรกแต่ส่วนมากเพิ่นมาเป็นปากเสเนาะครับเนาะ
ตาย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 
แซ่บบอนปาน
ติดในเมือง
ปลาบหวานสื่อเลยนี่
มาครับ ทีมงานพี่อาร์มคือกันพี่น้อง เพิ่นมัก
เขาว่าโอ้ตีตนที่เราพี่อาร์มพามา <laughs> ร่างเขาอย่างเงี้ยมัน ทางมากก็มีแต่คุ้มนะผมส่งนะ คุ้มร้ายหลาย
มันดีแซ่บอยู่เนาะ
แบบพอดี
อืมรู้จัก
ชิมเบิ่งทอดไข่
ที่เราที่เราก็เอินเองครับกับแหกที่เราพอดี
อืม
นัวพอดี
ตำหมกแตงทอดปลาพี่น้องเอ้ยทอดปลาดุก
เต็ม เอาไปกินซุ ตามพญายบุตรพญายอามขึ้นมาเพิ่นเฮ็ดอีหยัง
ครับขอไปครับ
เขาสื่อยังมาเห็ดแนวเว้ย
แต่คือไปถ่ายคลิปอยู่ไหนทราบอ่ะ
เดี๋ยวเรากำลังเห็ดแนวกิน
เออ ถ่ายแบบเราเฮ็ดกินนะ
เรากำลังเห็ดอัน
ถ้าตีอะไรอยู่นะ
อีติมันบ่ต้องถ่าย
หอยนางรม
ถ้ากินสื่อยังมาเนี่ย
หรอกอีติ เราเฮ็ดกิน
กูก็บอกกูว่าหาทะเลกูก็บอกอยู่
มาแพ้อาหารทะเล เอาถ่ายรูปไปบีมมาเอาเนี่ยให้มานั่งก่อนจ้ะ
เดี๋ยวเบิดเลย
ถ่ายรูปร่วม
เออบีมไปนั่งไปเออไป
ยืนถ่ายอยู่หันแหละหันยืนถ่ายมาหันเนาะ
หันหันไป
อย่างเงี้ย
มัน
นึกง่าย
มาทุกคน
อืม
เริ่มเริ่มเริ่มแล้วบัดนี้
บัดบัดจะเมื่อมันจะโอ้นี่อันนี้ได้สมัครเลย
พี่อาร์มเพิ่นก็
จะโอ้
กำลังออกแต่ขั้วเนาะไปเฮ็ดหยังมา
จะบ่ยอม
หอย
ยำหอยนางรมครับ
ยำหอยนางรมเนาะพี่น้อง
รู้จะปีเลย
มักย่ำ
โอ้
สามสิบสาม
คือว่าเราเผาไม่นอนนี่
เป็น
ว่า สามสิบปลายว่าง่วงหงอกเลย
ว่าคอนเทนต์อยู่ดีขอว่าคนคอมเมนต์ไหน
โอ้
ผมไม่ได้คนเกิดแล้ว
เราใครสามคนไปเห็นรถ เป็นอพยพไป
โอ้ย
ไปไปประเทศที่สาม
ยก โอ้ยเฮ็ดงานยกปูนอย่างนี้ แม่นบ่
เออกราบแล้วที่
ไม่ใช่ก่อน
เฮ็ดงานยกปูนในการ
โอ้
บอกเขาว่าเราเป็นนักฟุตบอล
นี้แนวนี้ เรามันยกปูนรับจ้างนี่
เออพี่น้องเอ้ย
ยังน้องปลาน้องปลาว่าคือ
พอดีแล้ว
นักฟุตบอล
นักฟุตบอลที่สอง
แล้วลาล่าอะไรนี่
ซีเบิ่งพี่วุฒิ
ไอ้พี่อาร์ม
นี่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 ตำแตงสด
แต่บ่ได้ว่าว่าผมเป็นดารา
แล้วเป็นดาราได้ดาราเอ
เบิ่ง อะไร
เอา
ผมนี่ตำ
โอ้ยคือแสบตัววะ
ไม่ได้กินมา
<laughs> เอาเข้าปากก่อน มันจะคือตำบักหุ่งที่พี่เฮ็ดอยู่อะ
หลับบ่หลับอยู่ว่าพ่อขั้วไปเฮ็ดอยู่บ้านท้องอินน่ะ
แซ่บแซ่บ
บ่
แซ่บๆเออ
แซ่บไปแหลกอีกแซ่บ
อ้าย
เอ้าเดี๋ยวเลยเฮ้ยของมา
เบิ่งตั้งกล้องไว้ก่อน
จานมันติดไป อันนั้น
ไปเสร็จมั้งครับ
อันนั้นบอลเห็ดกาแฟบ่ ติดสู้นะ
มาทุกคน
เอาเอา
มือนี้
ไปจะเอาเขาหุง
แขกมาเยี่ยมมายาม
ไปจะเอาเขาเจ้าบ้านก็เอิ้นเขาเจ้า
กินข้าวสามัคคีพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อมันนี่แขกมายามมันดิน
บรรยากาศ
ตัวแขกที่
ฝนบ่ตกเนี่ยอากาศดีเลย
มื้อนี้
คิดฮอดบรรยากาศ <coughs> ตอนนั้นเนาะ ไปถ่ายเดี๋ยวถ่ายคลิปตัวนั้นนี่ ก็ค่อยย่างหั้นนะ
โอ้เดี๋ยวว่า
เอ่อมาเฮ็ดงานตะก่อสร้างวะ
คิดว่าดังมันดัง
ดังเลย
อันนั้นปะ
คนเบิ่งสี่ห้าล้านก็จัง
ที่ว่าอย่างตาม
ตัวว่า
เออย่างตามทาง
ตลกอี
พ่อจะเป็นคนไทย
หัวกับใจขา
แม่น
เขาไม่เกี่ยวกันนะ
ไปปล่อยนักเลงไม่เศร้าเรื่องหรือไม่วะ
ตอนแรกมันกดชัดเลย
เขาเคยบอก
มาทุกคน
ใช่ใช่ใหญ่พอดี
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
กินข้าวหุงอยู่บ่ครับ เบิ่งชิมมันนี่ก่อน เจ็บท้องหมดจังเนาะ
เมนูกินกับเรา
ย่ำมัน
ครับ
จอกไปว่าอันนี้วะ
อยู่กลางคน
เมาว่าจะฟ้องจอก
เอาว่าเมาว่า
เกี่ยวไปวะ
เกี่ยวพี่อาร์มเนี่ยอยู่นะ
นะพี่เกี่ยวไป
เออไอ้นอน
ไอ้วัน
เอาตั้มไหม
เอาตั้ม
เอาตั้มตั้ม
เอาตั้มจอก
ตามสามัคคีเอา
อ่า เดี๋ยวมีแห้งใช้ซอส
เออ
ดิ ความจริงมันกับบริไกลกันเนาะแต่ว่าเขานั่งห่างกันเนาะ ตั้มเนี่ยกับ
ตั้งบ่ถึงตำบักแตงนะฮะ
มันแบบกินได้เลยกินเนาะ
เพิ่นเพิ่น
ได้วันนี้กิน
ว่าว่าเดี๋ยวเพราะ
แซ่บหลาย
กินนะคะเดี๋ยวกินจบเลย
กินก็มันจะเหมือน
ตั้มเนี่ยกับเบิร์ตี้
หมากเครือเด่น
ก็เล่น
เอาเครือขนเครือขน
คันนี้บอกเพื่อคนคันนี้
ไอ้ยังก่อนไอ้นุ้ย
อืมรู้
น้อย
เราเวิร์ดเดียว
เบิร์ดแม่
แล้วกินเก่งเก่งครับ
ก็
เบิร์ด
ซื้อมาเจอของแท้ได้นี่
ของแท้
เขาต้องเบิ่งว่าเราสินอกไว้บ่
นอนตื่นขึ้นมาบ้าน
จอกหน่อยเถอะแล้วว่าจะมี
ก็แต่
กูซื้อมาแล้วเวิร์ดไว้
จะเข้ากับกับพักพักสายตาก่อนเลยลูกจะต่อ
ถ่ายภาพเด้อ
ไปก่อนนะคะ
หันภาพคือถ่ายคลิปรุดที่บุดอะไร
อะไรมันขีบรุดมากเลย
กินแล้วจะขอกินตั้งว่าไปมา
วุดวุดมาชิม
เอ้ามีเขาอยู่ไหม
กินเดี๋ยวติ
มันต้องเสียบตำ
เขาน้ำถามปลา
เบิดเบิด
ตำบักแตงแซ่บแซ่บ
หืม
มันใส่ไปได้อีกน้อยหนึ่งเหรอ
มันบ่เผ็ดนะ
ตักเขา
มันบ่เผ็ดบ่ครับ ผมเลยว่า
บ่มันมันพอดี
ใช้จะเอาเขาเนี่ย
ใช้ไปได้อีกไหมหนึ่ง
มันบ่เผ็ดดี
มันบ่แซ่บก็ว่าบ่แซ่บเลยนะ
แซ่บ
โมแซ่
กินบ่
อืมเข้ากันเดียว
เขาเนี่ยก็เบิดเอาให้มึงนี่ซะ
เอ๊ะเขาเบิดแล้วอย่างหมูเนี่ยมันก็ออกใหม่ๆจำ
อืมเอาเพิ่นก็อดเอาเนื้อขอเจาะ
เอากินไหมครับ
แล้วไปเอาเยอะเด้อ
เอาอันเลยค่ะ
แล้วก็แล้ว
เขา
ว่าชุบ
ไม่ได้แล้วบ่กินข้าวเหนียว
อืมกินบอก
ไปแล้วกินเดียววันไหน
แม่แล้ว
ไม่ได้อิ่มหด
เขาอิ่มกินเดียวอ่ะ
แม่
แล้วคน
ทำเหนียวป่ะ
แล้วคนซีสะเกตแล้วกินข้าวเหนียว
มันต้องแบบ แล้วจังหาแนวกิน
เนาะ
เมาบ่จ้ะ
มาท่านในค่ำทำ
ของแท้นี่
ต้องแถะแล้วคนซื้อเดียวแถะแล้ว
เราเห็นโดนทางแล้วว่าพากูมายังแล้วว่า
แต่บอกว่าจะค่อยๆที่แล้วนั่นน่ะ
เราว่าแต่สิมาเที่ยวในเมือง
เอาล่ะทุกคน
ว่าตะกี้แบบ
เดี๋ยวเราก็สิเก็บภาพบรรยากาศไปเพียงส่ำนี้ไว้เนาะเดี๋ยวได้พี่น้องเอ้ย
แบบลงนี่คือแบบปีนเลย
พี่ๆทางอุบลมาเยี่ยมมายามเนาะมื้อนี้พี่อาร์มพี่บุตรแล้วก็พี่นุ้ย
บอกว่ามันโตยังไงเขา
มาเด็ดน้ำมื้อนี้
ทางคุ้มหลายหน่อยแต่ก่อน
บรรยากาศก็อยู่บ้านจังซี่แหล้วพี่น้องนานๆที่มีคนมาหาไปเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องไปฝากกำลังใจ
บอกคนนี้แล้วว่า